ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้ปากใครเจอน่ารักเท่ากับเธอหาให้ตายก็หาไม่เจออยากขอเธอแค่สักอย่างให้ฉันรักได้ปะโว้
อ่ะ ทุกคนแหมวันนี้หน้าตาสดใสพร้อมเรียนเนาะ อืมอ่ะครูอยากจะถามเหลือเกินว่าวันนี้เป็นวัน ลอยกระอะไร
ลอยกระเทียมครับ
โอ้ยไอ้เติ้ลกระอะไรลูก
กระเทยค่ะ
ลอยกระทงลูก
อ๋อ รู้ค่ะครู รู้แล้วถามทำไมอ่ะ
ก็ครูจะดูว่าเออนักเรียนมีความพร้อมไหมลูก
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านรองผอจะมาแจ้งให้นักเรียนทราบว่าวันนี้เราจะทำกิจกรรมอะไรกัน
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน
สวัสดีครับ
ท่านรองมาแล้วนะ
สวัสดีครับท่านรองสวัสดีครับขวัญ
อืมไม่ตัดผมตัดเผ้าเลย
ขอโทษด้วยนะครับ
เอาวันนี้มีกิจกรรมอะไรให้น้องๆให้เด็กๆลูก
คือพอดีว่าปีนี้
โอ้ไหวปะเนี่ย
ไหวไหมคะ
ไหวครับพอดีเมื่อคืนตากฝนเยอะไปหน่อยคือปีนี้พอดีทางโรงเรียนของเราครับจะจัดกิจกรรม
อืม
ค่ะ
จะเป็นงานประกวด <coughs> นพมาศครับ แล้วก็การประกวดครั้งนี้นะครับว่าถ้าหากว่าใครชนะเลิศนะครับผมทางโรงเรียนเราจะ <coughs> รางวัลให้เลยครับผม
โอ้ยนี่ท่านรองพอไม่ต้องพูดมากเลยเดี๋ยวผมพูดแทนแล้วกันเนาะ
ครับ
เออไปพักผ่อนไปพักผ่อน
เดี๋ยวผมขอตัวแล้วกันนะครับ
เอาเลยเอาเลยเชิญเชิญเชิญไปพักผ่อนไปตัดผมตัดเผ้าเลยไปโอ้โห อ่ะ อ้าวลูกก็แจ้งกิจกรรมไปแล้วเนาะก็จะมีการประกวดนางนพมาศปีนี้ใครอยากเข้าประกวดบ้างลูก
ค่ะ
หนูค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสองคนนี้
เอางี้ทั้งสองคนเลยงั้นไปเตรียมตัวนะลูกนะ
ได้ค่ะ
ปรบมือก่อนลูกเออดี
ทุกคนมีป้ายไฟ
ไม่ต้องพูดเดี๋ยวผมพูดเองท่านรองนะอ่ะและผู้ประกวดท่านแรก ได้แก่ น้องปุ้มปุ้ย สวยงามนะครับ เออเป็นไงโอ้นี่เห็นไหม
แต่งตัวสวย
อ้าวทุกคนเป็นไงลูกเป็นไง
สวยปุ้ยสวย
และผู้เข้าประกวดท่านที่สองได้แก่น้องกัจจัง อืม มันจะถึงไหมปีนี้ เอารักใครชอบใครเอาโหหน่อยเชียร์หน่อยแล้ว โอ้โหเดินเป็นสวนสนามเชียว เอาละครับตอนนี้ผู้เข้าประกวดทั้งสองท่านพร้อมแล้วนะครับเชิญโชว์ความสามารถได้เลยลูกอ้าวท่านแรกปรบมือให้กับปุ้มปุ้ยครับ
ผมโบย
ทำอะไรลูกวันนี้
ร้องเพลงค่ะ
เต็มที่เลยลูก
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้ปากใครเจอน่ารักเท่ากับเธอหาให้ตายก็หาไม่เจออยากขอเธอแค่สักอย่างให้ฉันรักได้ปะโว้
เปลี่ยนทีมแล้วเหรอ
เป็นทีมค่ะ
อ่าเก่งมากผมมือให้ปุ้มปุ้ยหน่อยลูก
แกต้องสู้นะไม่ใช่เปลี่ยนทีมนะเว้ย
ฉันสู้อยู่แล้ว
โอ้ยป่าป่าป่าเชียร์เชียร์เชียร์
อ้าว คนต่อไปโชว์ความสามารถกัจจังคอเป็นอะไรลูกโชว์อะไรลูก
ตัดตัดคะแนนนะครับหรือว่าทำลายของโรงเรียน
ตัดคะแนนได้นะครับ
สวัสดีค่ะ
ยังยังยัง
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกัจจัง วันนี้ฉันครูครูขามันโดนปากค่ะ
เออ อันนี้ไม่ไม่มีการตัดคะแนนนะ
ไม่ไม่ตัดใช่ไหมฮะ
ก็ไม่รู้นะ
ก็ไม่รู้สิคะ
ไม่ใช่นี่คุยกันเองอยู่
วันนี้ดิฉันนางสาวกัจจังจะมาแสดงความสามารถ ในหัวข้อ Magic Show
โอ้โห
หรือ มายากลค่ะ
เขากันสู้เขาทำอะไรบ้าง
อ่ะดูเพื่อนดูเพื่อน
ดูอันนี้นะคะ มิวสิกค่ะ
แทมแทมแทม
ดูเลยครับว่าเขาจะทำอะไร นับหนึ่ง เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเขาทำหน้าดู
เป็นผ้าเปล่าๆนะ
แล้วเขา
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เหมือนเคลี้ยงน้ำถ่วงเวลา จุกนั่นน่ะ
น้ำยังอยู่ไหมนับหนึ่ง นับสองนับสามน้ำหายไป
โอ้
เป็นไปได้ยังไงเอายังไม่ปรบมือเลยครับ
โอ้ ไม่น่าเชื่อนะฮะ
และทั้งสองท่านโชว์ความสามารถกันอย่างเต็มที่นะฮะไม่ว่าจะเป็นปุ้มปุ้ยน้องกัจจัง อ้าวการประกวดครั้งนี้เดี๋ยวเชิญท่านรองผอนะครับ
แล้วน้ำเยอะ
เดี๋ยวเราจะประกาศแล้ว
ประกาศเลยว่า
ครับผม
ทั้งสองท่าน
ประกาศผล
จะชนะนะครับ
ครับผมเอาในนี้มีหลอดเนี่ยฮะ
ไม่มีค่ะ
อ่าเชิญท่านรองผอประกาศผลครับ
ครับผมไป เอาละครับผม คนที่ ชนะในวันนี้ ได้แก่
เอาละครับ
ป้มปุ้ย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 
รองผอครับเฮ้ย ยกมือกูทำไมเนี่ย
ตื่นเต้นค่ะ
เอาใครครับเนี่ยเอาเชียร์หน่อยลูก
ที่ชนะ ได้แก่ กัจจัง
ไม่จริงอ่ะ มันชนะหนูได้ยังไงหนูครบเครื่องซะขนาดนี้หน้ามันก็
หน้าอะไร
หน้าเฮ หน้าเฮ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 
ไปโอ๊ยท่านลองดีๆสิคะเขาว่าหนูนะคะเนี่ย
ใจเย็นนะใจเย็นหนูไม่ได้แพ้ลูกจริงๆแล้วหนูอะ <coughs> สวยมากทุกอย่างหนูดีกว่าเขาทั้งหมดแต่ครั้งนี้ที่เขาชนะเพราะว่ามันเป็นการประกวดนายนพมาศนายนพมาศ
นายนพมาศ
ทำไมต้องพูดพร้อมกัน
อ้าวแล้วทำไมครูไม่พูดให้ชัดล่ะคะ
ครูพูดชัดแล้ว
อ้าวตอนไหนคะ
<coughs> ตอนที่ครูเขาพูดไงบอกว่าเดี๋ยวโรงเรียนจะมีงานประจำปีประกวด <coughs> นพมาศ ผมไอผมเจ็บคอครับ
รางวัลล่ะคะ
ไม่ดี
ไม่มีอะไรคะ
เอ้า ก็ตอนที่ผมมาบอกก็บอกแล้วไง ว่าใครที่ชนะในการประกวดในวันนี้ <coughs> รางวัล ขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าผมเจ็บคอนะครับมันก็เลยไอ้คำสำคัญสำคัญมันก็เลยหายไป
โอ้โหนี่ทำให้เด็กผิดหวังมากเลยนะครับเนี่ย
ก็ถือว่ามาร่วมสนุกกัน <coughs> แต่ว่าไหนเขาก็ชนะแล้ว อยากให้เขาโชว์มายากลดื่มน้ำอีกสักรอบนึง
เย้อยากรู้อ่ะ
เชิญกัจจาง
music ค่ะ music
ตัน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  ตันตันตัน
ดูครับดู เฮ้ย ปืดแป๊บ เปิดผ้าครับเปิดผ้าเลย ได้ยังครับ
ก็ถือว่าได้สนุกสนานกันถือว่างานนี้คืองานประกวดนายนพมาศ
ถูกต้องครับ
ผู้ชนะคือ
น้องกัดเชียงคง
อาจารย์
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า